สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดดวงของพวกท่านในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้าง มาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นั้น ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังในทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง นั่งรถนั่งเรือ ขับรถ หรือแม้กระทั่งแต่การลงทุนอะไรต่างๆนะครับ ต้องคิดให้ถี่ถ้วน ในเดือนนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรเยอะๆนะครับ ช่วงนี้ควรหาโอกาสทำบุญให้มากๆ ทำบุญด้วยการไถ่ชีวิต โคกระบือ ปล่อยนกปล่อยปลา ถวายปัจจัยร่วมสร้างโบสถ์ ก็จะช่วยให้ผ่านพ้นไปได้นะครับในเดือนนี้ เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ทางด้านการงานในเดือนนี้ ท่านมีโอกาสที่จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรได้นะครับ เกิดความเครียด เกิดความกดดัน แต่สุดท้ายแล้วนั้น ท่านก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แต่ถึงอย่างไรท่านต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องอดทนให้มากๆนะครับ เดือนนี้นั้นท่านต้องพิสูจน์ฝีมือตัวเอง เพื่อที่จะพัฒนาอัปเกรดความสามารถตัวเองขึ้นไปนะครับ แนวโน้มข่าวดีก็พอมีบ้างนะครับ ท่านยังมีโอกาสได้รับโชค จากงานด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายที่ดิน ซื้อขายบ้าน คอนโด และอื่นๆนะครับ ถ้าท่านมีเวลาควรหาโอกาสไปทำบุญถวายโลงศพ หรือหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ ก็จะช่วยส่งเสริมทางด้านการงานได้เป็นอย่างดีในเดือนนี้นะครับ เรามาต่อกันในด้านของ การเงินกันบ้าง สำหรับทางด้านการเงินในเดือนนี้นั้น ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆที่ท่านต้องคิด ไตร่ตรองเรื่องเงินให้ดีๆ ท่านจะลงทุนอะไรใหม่ๆติดต่อ ต่างชาติต่างแดนหรืออะไรใหม่ๆก็ตามนะครับ ที่ท่านไม่เคยทำ ถ้าท่านทำ คิดริเริ่มที่จะทำท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ แต่อย่าลืมท่านต้องสร้างความแตกต่างด้วยนะครับถึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่ถึงอย่างไรก็ตามรายจ่ายนั้นก็มีรออยู่ต้องระมัดระวังเรื่องรายจ่ายที่เกิดจากคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สบาย บุตรบริวารเจ็บป่วยได้นะครับ แต่ภาพรวมการเงินในเดือนนี้นั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ ท่านอาจมีโชคจากหุ้นส่วนหรือคนรักคู่ครองจะนำข่าวดีนำความโชคดีมาให้ท่านนะครับ มีโอกาสขายที่ได้ ขายบ้านขายทรัพย์สินได้เงินมาใช้นะครับสมใจปรารถนาในเดือนนี้ เพื่อเสริมดวงในเรื่องของการเงินท่านควรหาโอกาสทำบุญชำระหนี้สงฆ์บริจาคช่วยค่าน้ำค่าไฟเข้าวัดก็จะช่วยส่งเสริมดวงในด้านของการเงินในเดือนนี้ได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ มาต่อกันในด้านของความรักกันบ้าง ทางด้านความรักในเดือนนี้สำหรับคนมีคู่นั้น ในเดือนนี้พวกท่าน จะมีการพูดคุยกันมากขึ้นปรึกษาหารือแนวทางในการดำเนินธุรกิจในอนาคต ซึ่งจะเป็นผลดี จะช่วยสร้างผลประโยชน์ให้กับพวกท่านในอนาคตนะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือ อาจจะมีคนอื่นมาแทรกเข้ามาใส่ร้าย หรือยุยงให้พวกท่าน เกิดการเข้าใจผิดทะเลาะกันได้นะครับยังไงก็ควรระมัดระวังไว้จะเป็นการดีที่สุดครับ สำหรับคนโสดนั้นท่านก็มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจเจอคนที่ใช่นะครับ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา แต่อาจจะเคยมีตำหนิมาก่อนนะครับอาจจะเป็น ประมาณว่าเคยแต่งงานมาก่อนหรือมีลูกแล้ว หรือท่านมีเกณฑ์ที่จะได้แอบคุยแบบลับๆกับใครสักคนในเดือนนี้นะครับยังไงขอให้ท่านอยู่ในศีลในธรรมจะเป็นการดีที่สุดนะครับ มาต่อกันในด้านของสุขภาพ ด้านสุขภาพในเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้น ดูไม่สู้ดีเท่าไหร่นักนะครับ ทางที่ดีท่านควรหาโอกาสไปทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโคกระบือ ทำบุญตามกำลังศรัทธาที่ตัวเองมีนะครับ ไม่ให้เดือดร้อนตัวเอง ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา มันสวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆ ก็จะช่วยให้ท่านผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ สุดท้ายนี้นั้น การดูดวงนี้ถือว่าเป็นการดูแบบภาพรวมๆนะครับ ไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อันไหนดีต่อใจก็เก็บไว้ ส่วนอันไหนไม่ค่อยดีก็ปล่อยๆผ่านไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ